NAVARA Black Edition 4 ประตู สีเทา Rainbow คันนี้นะครับ ราคาพิเศษเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตั้มพาไปชมรถก่อนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมาชมโปรโมชั่นกันนะครับ สำหรับค่าตัวของนิสสัน NAVARA 4 ประตู Black Edition ตัวนี้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 884,000 นะครับ ราคาพิเศษนะตอนนี้ที่ตั้มมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมรับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ให้ด้วยนะครับ ของแต่เราจะมีของแถมเพิ่มเติมให้ครบคันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็อย่าลืมติดต่อเซลล์ตั้มมานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ